มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด นำกำลังพลบริจาคโลหิตช่วยเหลือโรงพยาบาลที่ขาดแคลนเลือดในห้วงการระบาดโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ที่สโมสรนายทหารค่ายประเสริฐสงครามจังหวัดร้อยเอ็ด พลตรีธวัชชัยแจ้งประจักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด นำคณะผู้บังคับบัญชาเข้าตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแก่กำลังพลที่เข้าบริจาคโลหิต ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกและแม่ทัพภาคที่สอง ที่มีนโยบายให้หน่วยทหารขอความร่วมมือจากน้องๆ พลทหารกองประจำการ ที่สอบได้นักเรียนนายสิบทหารบก และน้องๆพลทหารที่จะปลดประจำการในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ พร้อมเชิญชวนกำลังพลร่วมกันบริจาคโลหิตในห้วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่เพื่อสนับสนุนโรงพยาบาลที่ขาดแคลนเลือด และนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ร่วมกับกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบเอ็ด กรมทหารม้าที่ หก กองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ สิบหก นำกำลังพลมาร่วมบริจาคโลหิต เพื่อเป็นการสร้างกุศล ซึ่งมีกำลังพลเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กว่าร้อยนาย และคาดว่าจะได้รับโลหิตไม่น้อยกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน ซีซี ซึ่งโครงการดังกล่าวเป็นการดำเนินการต่อเนื่อง ซึ่งมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด เหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด โรงพยาบาลร้อยเอ็ด จัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตขึ้นเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้ว
การบริจาคโลหิต ในครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายที่ผู้บัญชาการทหารบก ได้ แจ้งให้หน่วยขอความร่วมมือกับน้องๆพลทหารกองประจำการที่สอบเข้าเป็น นักเรียนนายสิบ น้องๆทหารกองประจำการ ที่จะปลดประจำการในวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
หนุ่มใหญ่ชาวร้อยเอ็ดเปิดร้านขายเสื้อผ้าบนห้างในกรุงเทพ เจอพิษโควิด สิบเก้า ขาดทุนย่อยยับ ตัดสินใจกลับบ้านหาอาชีพใหม่ สวมชุดสไปเดอร์แมนขายข้าวเกรียบปลาทอด สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ หลายคนที่ขับรถผ่านบริเวณสี่แยกถนนเลี่ยงเมืองร้อยเอ็ดจตุรพักษ์พิมาน อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ต่างอดอมยิ้มไม่ได้ เมื่อเห็นสไปเดอร์แมน ถือข้าวเกรียบปลาทอด ขายให้แก่ผู้ที่ผ่านไปมา และมีผู้ที่ให้ความสนใจอุดหนุนซื้อข้าวเกรียบปลาทอดอย่างต่อเนื่อง จากการสอบถามทราบว่าผู้ที่สวมใส่ชุดสไปเดอร์แมนที่เห็น คือนายชนทิวัฒน์ประทุมทอง อายุ สี่สิบ ปี ชาวบ้านสะบัว ตำบลสะบัว อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด เจ้าตัวบอกที่มาว่า ก่อนหน้านี้ตนได้ประกอบอาชีพขายเสื้อผ้าเด็กตามห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพมานานกว่า สิบ ปี โดยจะเช่าล็อกขายวันละ หนึ่งพัน บาท ก็พอมีรายได้เลี้ยงดูภรรยาและลูกๆ แต่หลังจากเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตนก็เริ่มขายของลำบาก บางวันก็ขายได้ไม่พอกับค่าเช่าค่ากิน กระทั่งเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ตนและครอบครัวจึงได้ตัดสินใจกลับมาอยู่อีสานบ้านเกิดที่อำเภอปทุมรัตน์จังหวัดร้อยเอ็ด
แรก เลยนี่ ก็ ขายเสื้อผ้าเด็ก เป็นเสื้อผ้าพวกแฟชั่นเด็กน้อยครับ ในกรุงเทพอยู่กรุงเทพ
เพื่อตั้งหลักและหาอาชีพใหม่
อยู่ในห้าง
สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัว
เช่าห้าง ก็
ระหว่างตกงานอยู่บ้านช่วงปลายเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมา
ค่าเช่าก็เดือนหนึ่งประมาณ ตกมื้อละพันนะครับตั้งเดือนสามหมื่นค่าเช่า
ตนเห็นเพื่อนๆที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
แต่ว่ายอดขายเราก็
ออกไปเร่ขายข้าวเกรียบปลาทอด
ถือว่าใช้ได้อยู่ได้ เปิดอยู่
ซึ่งรับมาจากจังหวัดปัตตานี
สามสาขาครับ
นำมาทอดแพ็คใส่ถุงก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดี
ก่อนสิเกิดโควิด ขายอยู่ประมาณ
จึงได้ติดต่อรับข้าวเกรียบมาขายดูบ้าง
ขายเสื้อผ้าประมาณ ได้เกือบสิบปี
โดยได้หาทำเลที่มีคนพลุกพล่านที่บริเวณสี่แยกไฟแดงเลี่ยงเมืองจตุรพักษ์พิมาน
ก็ถือว่ายอดรายได้มั่นคงโอเคเลย แต่จุดหักเหก็มาอยู่ตอน
โดยเช่าห้องพักเพื่อเป็นที่หลับนอนและทอดข้าวเกรียบแพ็คใส่ถุงก่อนจะนำมาขาย
ช่วงปีว่าหันครับ โควิด จากยอดขาย
ในช่วงแรกก็ขายได้วันละ
มื้อละ
สามสิบถึงห้าสิบ ถุง
หกเจ็ดพัน
รายได้ต่อวันประมาณหกร้อยถึงหนึ่งพัน
ต่อสาขา
บาท หลังจากนั้นตนจึงได้คิดว่าทำอย่างไรถึงจะเพิ่มยอดขายได้จึงได้หาชุดสไปเดอร์แมนมาสวมใส่ให้เป็นจุดเด่นลองดู
ไล่เงินเข้าต่อมื้อก็ เกือบมื้อละสองหมื่น กลายเป็นว่าติดลบทุกมื้อ จากยอดขายสาขาละ
พร้อมสวมหน้ากากอนามัยทับอีกครั้งเพื่อป้องกันเชื้อโควิด
หกเจ็ดพันเหลืออยู่สาขาละพันสองพัน
สิบเก้า
ได้แค่
และสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ซื้อว่าปลอดภัย
ค่าเช่าหรือบางเดือนก็บ่ได้ค่าเช่าเลยติดลบ
มาเดินเร่ขายก็ปรากฏว่าได้รับความสนใจจากลูกค้าอุดหนุนซื้อข้าวเกรียบมากขึ้นถึงวันละหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย
ก็เลยตัดสินใจว่า ถ้าอยู่จั่งซี้นี่บ่รอดแท้ ก็เลย
ถุง
กลับมาตั้งหลักอยู่บ้าน
สร้างรายได้วันละ สามพันถึงสี่พันบาท
เก็บอุปกรณ์อิหยังกลับมาไว้บ้านเบิด
ซึ่งก็มีลูกค้าบางคนที่มีลูกหลานติดรถมาด้วย
มาตั้งหลักก่อน ก็พอดี
ก็จะขอถ่ายภาพคู่ไว้เป็นที่ระลึก
นอนเบิ่งไปเบิ่งมาเบิ่งนำ YouTube
โดยตนก็จะเว้นระยะห่างเพื่อป้องกันโควิดด้วยเสมอ
ก็เห็นเขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็อยากลองเบิ่ง แต่ว่าก็มาเห็นหมู่ หมู่อยู่บ้านล่ะเขาขายอ่า ข้าวเกรียบ เขาจะไปขายนำตลาดนัดไปทอดขาย กับลองไปเบิ่งนำเขาก็ เห็นเขาว่า เขาก็พอขายได้ แต่ก็เลยเกิดไอเดียว่า ถ้าเรามาขายตลาดนัด เวลาขายมันน้อย ราคาซีมันก็แพง ก็เลย ลองมา ขายอยู่ไฟแดงมึง น่าจะโอเค แรกๆมาขายก็ได้มื้อละสามสิบห่อสี่สิบห่อห้าสิบห่ออยู่ประมาณนี้ ก็เลยเกิดไอเดียว่า เห็นใน YouTube เขาใส่ชุด พวกสไปเดอร์แมนพวกซูเปอร์ฮีโร่ขาย พวงมาลัยขายนั่นขายนี่นำสี่แยก พอดีก็เลยมี ชุดอยู่แล้ว ก็เลยมาลองคิดว่ามาลองเบิ่ง
รวบแล้วโจรชิงทองที่ร้อยเอ็ด เป็นนักเรียนชั้นม หก สารภาพติดการพนันออนไลน์ นำทองที่ได้ส่วนหนึ่งไปขายซื้อ ไอโฟน สิบสอง เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่หน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด พลตำรวจตรีไพโรจน์มังคลา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด พันตำรวจเอกภูมิวิทย์ เวชกามา พันตำรวจเอกวีรวัฒน์สะบัว พันตำรวจเอกศิรสันเยื้อนสงวนชัย รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด พันตำรวจเอกเนติวัฒน์จันทรา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด พันตำรวจโทไพรัตน์บุปผา รองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด พันตำรวจตรีณัฐพงษ์นาอุดม สารวัตรสอบสวน พร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวนภาคสี่ และตำรวจกองปราบ กองกำกับการสาม บกป คุมตัวนายธีรพัฒน์เกณฑ์สาคู อายุ สิบเก้า ปี บ้านเลขที่ สองร้อยสอง หมู่ หก ตำบลน้ำใส อำเภอจตุรพักตร์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ต้องหาชิงทรัพย์ ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดร้อยเอ็ด ที่บุกเดี่ยวเข้าก่อเหตุชิงทรัพย์ในร้านทองเฮงดี ตลาดหนองแคน อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด รับแจ้งมีเหตุคนร้ายสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบ สวมเสื้อแขนยาวสีขาว นุ่งกางเกงขายาวสีดำ สวมรองเท้าแตะสีขาว สะพายกระเป๋าเป้สีดำ ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าร้าน จากนั้นได้ถือมีดยาวบุกเดี่ยวเข้าภายในร้านพร้อมกับขู่เจ้าของร้านและพนักงานให้ส่งทองมา จากนั้นคนร้ายได้ปีนเข้าไปหยิบเอาทองใส่กระเป๋าที่เตรียมมา ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีก่อนวิ่งออกจากร้าน ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป จากการสอบสวนทราบว่าคนร้ายได้ทองรูปพรรณไปประมาณ สิบเอ็ด บาท รวมทั้งหมด เจ็ด เส้น เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด ได้แกะรอยจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีกระทั่งสืบสวนจนมีพยานหลักฐานเพียงพอ เชื่อได้ว่าผู้ใดเป็นผู้กระทำความผิด จึงได้ขอศาลจังหวัดร้อยเอ็ดออกหมายจับคนร้ายดังกล่าว ต่อมาชุดจับกุมได้ร่วมกันลงพื้นที่ติดตามสืบสวน จนทราบว่าคนร้ายได้หลบหนีมาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ในตำบลหมื่นไวย อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา จึงได้สนธิกำลังปูพรมค้นหาปิดล้อม ค้นหาอพาร์ตเมนต์ดังกล่าวสามารถจับกุมนายธีรพัฒน์เกณฑ์สาคู คุมตัวสอบสวนขยายผล เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่า ก่อเหตุชิงทรัพย์ร้านทองในตัวเมืองร้อยเอ็ดจริง โดยนำสร้อยคอทองคำที่ชิงทรัพย์มาได้ไปขายแล้ว สี่ บาท เป็นเงิน เก้าหมื่น บาท นำไปซื้อ ไอโฟน สิบสอง สามหมื่น บาทเศษ โดยวางแผนเส้นทางก่อเหตุจาก Google Maps โดยทราบว่าผู้ต้องหากำลังเรียนอยู่ชั้นม หก โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา มีแรงจูงใจในการก่อเหตุจากการเล่นการพนันออนไลน์ และมีหนี้สินจำนวนมาก หลังก่อเหตุได้หลบหนีมากบดานอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา จากนั้นจึงคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ณ ร้านทองจุดที่ก่อเหตุดังกล่าว
ทำท่าเฉยๆอ่าไม่ต้องเกร็ง
แล้วก็เอาตรงไหนจุดที่เราผ่าตัดตรงไหน ได้ทุบไหมหรือมันเลื่อนแล้ว เข้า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 ไม่ได้เข้าไม่ได้
กระโดดครับผม
ไม่ไม่เข้าไม่ได้
เข้ายังไงเข้ายังไง ชี้ที่